สวัสดีครับ อ้ายเจตรวจบัญชีสิพามาเบิ่งนะครับผม อันที่ลอยอยู่กลางแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงเฮานั่นเขาก็เอิ้นว่าเรือนะครับเรือขนทราย ทรายขาวที่ดูดขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะครับผม ทรายที่ขนขึ้นมาแล้วเขาจะเอาไป สร้างบ้าน สร้างถนนนะครับผสมกับปูนนะครับผมเขาก็ใส่จากทรายจากแม่น้ำโขงนี่แหละครับ สำหรับที่มองไปไกลๆนะครับจะเป็นเครื่องดูดนะครับเครื่องดูดทรายขาว อยู่กลางแม่น้ำโขง ที่เห็นเป็นสันสีขาวอยู่นะครับก็เป็นสันทรายนะครับ เวลาน้ำลด สันทรายก็จะโผล่นะครับ เรือ ขนทรายลำนี้ก็สิมีความกว้าง สามารถบรรจุ รถ ได้เป็น เกือบ10คันนะครับ เรือตัวนี้จะขนทรายขึ้นไปตาม ท่าเรือนะครับขึ้นไปตามท่าเรือ